ยืนหนึ่งรุ่นที่ขายดีนะคะ ต้องเป็นคันนี้เลยค่ะ วันนี้มาอีกหนึ่งคันค่ะ กับ Toyota Vellfire 2.5 ZG เป็นรถปี 2018 นะคะ เป็นตัวท็อปสุดด้วยค่ะ แล้วก็เป็นตัว Facelift นะคะทำไมถึงขายดีนั่นก็คือความอเนกประสงค์แล้วก็ความสะดวกสบายของรถนั่นเองค่ะ และพามาดู body ด้านนอกก่อนเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นจะไปดูอย่างอื่นนะคะ ขอพามาชมสีดำคันนี้ก่อนนะคะ สีดำคันนี้สวยมากเลยจริงๆค่ะ และ Vellfire นะคะ ใครที่ชอบความสปอร์ตความทันสมัยนะคะ ต้องมองที่ด้านหน้าของตัวรถเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ต่างๆนะคะ รุ่นนี้เป็นตัว facelift ด้วยนะคะ เป็นปี 2018 สิ่งที่สวยงามขึ้นนั่นก็คือกันชนด้านหน้าทั้งหมดจะเป็นดีไซน์ใหม่ค่ะ รวมถึงไฟหน้าในโคมดูค่ะว่าจะเป็นสีฟ้าตัว Vellfire นะคะ ไฟจะแบ่งออกเป็น 2 ชั้นค่ะ มีมิติมากๆ และตัวรถคันนี้นะคะ มีออปชั่นครบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเซ็นเซอร์ตัวเรดาร์ต่างๆ มาพร้อมกับล้อลายใหม่ด้วยค่ะ ขนาด 18 นิ้วนะคะ ตัวล้อ 18 นิ้วเนี่ย เวลาขับจะนุ่มนวลมากๆเลยค่ะ ตัวลายของล้อแม็กของเขานะคะ ก็จะเป็นสี two-tone bi-color แล้วก็จะมีลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ของรุ่น facelift ด้วยค่ะ และ body ด้านข้างของรถอเนกประสงค์คันนี้นะคะ ด้านหน้าจะเป็นแบบ 2 ประตู และด้านข้างแน่นอนอยู่แล้วว่าเป็นประตูแบบ auto slide door ซ้ายขวานั่นเองค่ะ เราจะกดเบาๆ หรือว่ากดเปิดก็ได้นะคะ หรือจะเปิดผ่านตัวรีโมทก็ได้เช่นกันค่ะ รถประตูสไลด์แบบนี้นะคะ เข้าซองถึงแม้ว่าพื้นที่จะแคบแค่ไหนก็สามารถสไลด์ประตูเปิดปิดลงได้ง่ายเลยค่ะ เดี๋ยวจะลองนี่กดปิดให้ดูเลยนะคะ ผ่านตัวรีโมทง่ายๆแบบนี้นี่เลยค่ะ ง่ายได้สะดวกสบายมากๆ เป็นอีกหนึ่งคันที่ต้องมีไว้ในครอบครัวเลยนะคะ อีกหนึ่งอย่างนะคะที่บ่งบอกว่ารถคันนี้เป็น Vellfire นั่นก็คือไฟท้ายด้านท้ายรถนี่เองค่ะ เป็นโคมใสนะคะ ให้ความสะดุดตามากๆ และรุ่นนี้มาพร้อมกับตัวท็อป 2.5 ZG นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินถึง 2,500 ซีซี มีพละกำลังถึง 184 แรงม้า แล้วที่สำคัญนะคะ เครื่องบล็อกนี้ประหยัดน้ำมันมากๆด้วยค่ะ เดี๋ยวจะพาเปิดฝาท้ายด้านหลังให้ดูดีกว่านะคะ การเปิดนะคะอาจจะต้องใช้มือดึงขึ้นเล็กน้อยค่ะ แต่ว่าเวลาปิดง่ายได้เพราะว่านี่ค่ะ จะมีตัวปิดไฟฟ้ากดได้ง่ายดายมากเลยนะคะ แต่ที่อยากจะพาโชว์ค่ะนี่เลยค่ะ พื้นที่ด้านหลังนี้นะคะ ตอนนี้เราพับเบาะขึ้นซ้ายขวาแถวที่ 3 ไว้ค่ะ เพื่อให้เห็นพื้นที่สเปซกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวรางเนี่ยค่ะจะสามารถเลื่อนตัวเบาะได้ทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ด้านหน้าถ้าเราพับเบาะไว้เราสามารถเลื่อนตัวเบาะมาได้สุดรางเลยนะคะ และข้อดีของการพับเบาะขึ้นแบบนี้ นอกจากเพิ่มสเปซแล้วนะคะ คุณลูกค้าที่ตั้งแคมปิ้งหรือว่าใช้จักรยานสามารถเอาขึ้นได้ สบายๆ 2-4 คันยังได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นรถ Toyota Vellfire 2.5 ZG คันนี้ตอบโจทย์กับหลายกลุ่มคนมากๆเลยค่ะ จะใช้คนเดียวใช้เป็นครอบครัว หรือใช้ Activity แบบสุดสัปดาห์ก็สามารถใช้งานได้นะคะ สวยเนียบมากๆเลยค่ะ ตัวเบาะจะเป็น full black ค่ะ ตัวหนังเต็มแล้วก็เดี๋ยวจะลองปรับให้คุณผู้ชมดูนะคะ
Yes.
ว่าตัวเบาะเนี่ยนั่งสบายแค่ไหนเวลาเราปรับเนี่ยเราสามารถยืดตัวรองขาได้ค่ะ รวมถึงตัวเบาะที่ปรับนี่เลยค่ะ เอนนอนได้ถึง 180 องศานะคะ คุณผู้บริหารนะคะก็จะนั่งแบบสบายมากๆเลยค่ะ ออปชั่นจัดเต็มมากเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจอตรงกลางนี้ค่ะ ที่ได้ถูกติดตั้งมาให้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะกดเปิดให้ดูเลยค่ะ เป็นจอขนาด 10.5 นิ้วนะคะ สามารถ sync กับตัวด้านหน้าได้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นเสมือนจอที่แสดงภาพต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube ดูหนังหรือว่าการ์ตูนของคุณหนูๆนะคะ ก็สามารถดูได้ค่ะ หลังคาจะเป็นซันรูฟด้วยนะคะ เราสามารถ control ได้จากแถบตรงกลางนี้ทั้งหมดเลยค่ะ เดี๋ยวจะลองเปิดตัวหลังคาซันรูฟให้ดูเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ชิลมากๆเลยนะคะ หรือว่าถ้าเราปิดอยู่เขาก็จะมีตัวม่านเนี่ยค่ะ สามารถกรองอีกชั้นหนึ่งได้ค่ะ ฟังก์ชันตรงนี้ยังไม่หมดนะคะ มีส่วนของตัวไฟค่ะที่สามารถนี่เลยค่ะ ปรับสี random ได้นะคะ เขาก็จะเปลี่ยนไปตามที่เรากดเลยค่ะ ได้ถึง 16 เฉดสี รวมถึงปรับ volume แอร์นะคะ เราเลือกการปรับอุณหภูมิ แล้วก็แรงลมแยกจากข้างหน้าได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ แอร์ทั้งคันนี้เป็นระบบ Nano E ด้วยค่ะ มีการฟอกอากาศแล้วก็มีการปล่อยประจุต่างๆนะคะ เพื่อฆ่าเชื้อโรคนั่นเองค่ะสำหรับประตูของเขาเป็นประตูแบบสไลด์ทางซ้ายแล้วก็ขวาใช่ไหมคะ แล้วก็มีตัวม่านกรองแสงมาให้ด้วยค่ะ Alphard Vellfire ทั้ง 2 รุ่นนะคะ สามารถเปิดกระจกด้านข้างได้ทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเลยทีเดียวค่ะทำให้ผู้โดยสารด้านในจะไม่รู้สึกอึดอัดนะคะ หรือว่าเราต้องการเปิดคุยกับคนด้านนอกก็สามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้ค่ะสำหรับตรงกลางนี้นะคะ จะมีตัวโต๊ะเป็น mini table เล็กๆค่ะ เราดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ วางตัวสมาร์ทโฟน หรือว่าแก้วน้ำแท็บเล็ตอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือได้สะดวกสบายมากๆ ตัว Vellfire นะคะ ด้านหลังจะเป็นแอร์4โซนเลยค่ะ ก็คือแอร์ของใครก็คือของที่นั่งตำแหน่งนั้นเลยนะคะ สามารถปรับเข้าหน้าตัวเองได้เลยค่ะ แล้วก็ตัวด้านหลังนี้ยังมีม่านด้านหลังมาให้เช่นกันนะคะ แล้วก็มีช่องต่างๆ มาให้เยอะเลยทีเดียวค่ะ วางแก้วน้ำวางโทรศัพท์ วางของรวมถึงวางแท็บเล็ตก็สามารถใช้งานได้ค่ะ ตัวด้านหลังนี้นะคะ ตัวเบาะเขาจะมีขนาดที่กว้างกว่าตัวเบาะ Exclusive ด้านหน้าค่ะ แต่ว่าใช้งานได้สบายเช่นกันนะคะ ดึงที่พักมือตรงกลางก็คือวางมือได้ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา ชิลเหมือนกันเลยค่ะ หรือว่าถ้านั่ง 3 คน เราก็พับตัวที่วางมือออกนะคะ ก็สามารถนั่งได้ค่ะ มาดูตำแหน่งด้านหน้ารวมถึงตำแหน่งคนขับดีกว่าค่ะ ผู้หญิงอย่างตูนนะคะ ก็สามารถขับรถ Alphard Vellfire แบบนี้ได้นะคะ ลักษณะตัวรถเขาก็จะเป็นแบบยกสูงคล้ายๆ SUV เลยค่ะ ถ้าลองเทียบไซส์ดูนะคะ ตัวความกว้างแล้วก็ความสูงประมาณ GLE เลยค่ะ ขับได้แน่นอนนะคะ แล้วก็ นุ่มนวลมากๆ ฟังก์ชันมีให้ครบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องถอยหลังหรือว่าพวงมาลัย multifunction ต่างๆนะคะ ใช้งานได้ง่ายดายมากๆค่ะ ตัวท็อปอย่าง 2.5 ZG นะคะ ตรงกลางก็จะเป็นคอนโซลแบบ Body Styling Upgrade ค่ะ คือมีขนาดที่ใหญ่มากเลยนะคะ คอนโซลตรงกลางนี้สามารถเปิดทางด้านซ้ายแล้วก็ทางด้านขวาได้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ตัวลายของเขานะคะจะเป็นตัวลายไม้ที่มีสีดำเข้มมากๆเลยค่ะหรูหราเลยนะคะ ตัดกับความทันสมัยของตัวรถได้ลงตัวมากๆ คันนี้ติดตั้งจอมัลติมีเดียมาให้แล้วค่ะ แอร์ด้านหน้าเป็นแบบ 2 โซน ด้านหลังก็จะเป็นปรับแยกอีก 1 โซนค่ะ โดยรวมนะคะ คันนี้มีแอร์ทั้งหมด 3 โซนเลยทีเดียวค่ะ โชว์เป็นแบบดิจิตอลทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆ จะอยู่ที่คอนโซลเยอะมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันเบรกโฮออโต้นะคะ รวมถึงเบาะคู่หน้านะคะ สังเกตได้เลยค่ะว่ามีฟังก์ชันปรับเบาะอุ่นร้อนแล้วก็อุ่นเย็นด้วยนะคะ ง่ายๆเพียงปรับไปที่ตัวสีน้ำเงินก็จะเป็นความเย็น หมุนไปที่สีแดงก็คือปรับความร้อนนั่นเองค่ะ ปรับระดับแรงลมได้ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาปรับแยกกันเลยนะคะระเบาะคู่หน้านะคะ ก็ปรับไฟฟ้าแล้วก็นั่งสบายไม่แพ้กับตัวเบาะ Exclusive ด้านหลังเลยค่ะ สิ่งที่ด้านหน้าสามารถ control ได้นะคะนั่นก็คือตัวประตูนี่ค่ะ auto slide door ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา คนขับนะคะสามารถสั่งเปิดหรือว่าสั่งปิดได้หมดเลยค่ะ รวมถึงฝาท้ายไฟฟ้าก็กดเปิดปิดออโต้ได้นะคะแล้วก็สามารถเปิดในส่วนของตัว Twin Moonroof ด้านหน้าได้ด้วยค่ะ สรุปเลยค่ะสำหรับ Toyota Vellfire 2.5 ZG คันนี้เป็นรถปี 2018 ค่ะ เลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ 43,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ กับราคาสุดพิเศษเพียงแค่ 2,790,000 บาท รถสวยๆ ราคาดีๆ แบบนี้ต้องรีบแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจหรือว่ากำลังตามหา Toyota Vellfire 2.5 ZG คันนี้อยู่ต้องรีบสแกน QR Code มาสอบถามเจ้าที่ฝ่ายขายได้นะคะ หรือว่าสนใจคันอื่นเพิ่มเติม สามารถเข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ที่แคตตาล็อกอะไรของเราค่ะ www.benk.com เรามีสต็อกคันอื่นๆให้เลือกมากกว่าอีก 200 คันแบบจุใจเลยนะคะ choice ดีๆ กับรถที่โดนแบบนี้พลาดไม่ได้แล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะมาที่เบนเคที่เดียวจบครบทุกความต้องการ วันนี้การ์ตูนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ